5 7สตาร์ทเลย
สูตรรวมกันครับผม เล่นรวมกัน้
ใช่แล ว
มี3 FC 3คน
ไม่เด่น
เอาวันนี้
ว่าแล้ว
ถอย
ว่าแล้ว
แอปเปิลบาท
ต่อเนื่องต่อเนื่อง3คนตามดวง <laughs> ดวงใครจะดี
ใช่แล้วเรื่อง
ไม่เด่น ไม่เด่น
แบบโอเรื่องนะครับ เอาคนกดให้หมดเลยครับ แอปเปิ้ล
แต่แม่บุกส้มกับแอปเปิ้ล
เบิ้ลสอง
บ่บักส้มก็ บักหมาก
อ๋อเต็มเหลือแอปเปิลเหลือแอปเปิล
บักส้มก็บักหมาก ตกแอปเปิ้ลจอย
เอาถือว่าจังสันเนี่ย
เหลือตัวหนึ่ง
ลืม
เหลือปองหนึ่งปองหนึ่งปองหนึ่ง
น่ะเห็นบ่
อ้าวแอปเปิลออก
เห็นบ่
<laughs> ดูครับตัวเดียว แอปเปิลตัวเดียว <laughs> ไม่เลือกแอปเปิล
ว่าแล้วเราออกแอปเปิล
ว่าแล้ว
ออกแอปเปิล
มาแล
เต็ม้เกือบเต็มครับเกือบเต็มเลยแอปเปิล
ว
ต้องไล่แอปเปิลหนี สามหุ้นสามหุ้น
ว่าแล้ว
สามคนใครจะดวงดี
มึงไรแอปเปิ้ลจักเหรียญนี่สู
บอกมันแอปเปิลมันได้หน่อย
อ้าว
แอปเปิลมันได้หน่อย
นี่เหลือตัวไหนแอปเปิลยังไม่กดตัวหนึ่ง
กดแอปเปิ้ลน้ำสู
แอปเปิลน้อย
จักเหรียญ
อ้าวดูจะออกแอปเปิลจริงไหมแอปเปิลไม่เอาครับเอาบาร์ด้วยเขานี่เอาบาร์ด้วย
ของกูตัวนี้2เหรียญบ่
อ้
แม่นบ่ของเหรียญเหรียญแม่นบ่
าวของใครจำให้ดีของใคร
นี่อันนี้คนละเหรียญ
นี่ของเหรียญนึง
<laughs> ของใครจำให้ดีของใครของใคร
แล้วก็ดาวเหรียญนึง
ดาวคน
อย่าออกแอปเปิลแล้วกัน
ละเหรียญ
ดาวกันเหรียญนึง
เอ้ยคนละเหรียญละ
กี้ไม่ได้กดแอปเปิลออกแอปเปิล
ส้มกู
ส้มใหญ่
ได้ส้ม
ถูกต้องเลย
คนละเหรียญ
20
ส้มใหญ่
200
ได้คนละ10 เหรียญนะพี่
ไม่ออกแอปเปิลครับตานี้ออกส้ม
เป็นละครั้งไอ้สี่คนเดียวนะ
สามหุ้นสามคน ของใครของมัน
เยอะแยะยอด
<laughs> จำเอาของใครของมัน ห้ามหลงกัน
ไม่หลงดอก
<laughs>
4เหรียญไม่มีแข็ง4มีแข็ง3
ตาเมื่อกี้ไม่หยอดแอปเปิลนะไม่ออกแอปเปิล
แอปเปิลมันได้หน่อยท่านเต๋
ได้5 เหรียญ
ได้ 5เหรียญไม่ได้หน่อยดอก
ก็มันยังได้หน่อยแล้วค่อยบอก มันบอกยี่ด้วย
กูแทงบักดาวบักหมากบักส้ม
ตานี้ไม่เอาแอปเปิลอีก เอาทุกตัวไม่เอาแอปเปิล
ใช่
บักส้มผู้ใดเหรียญวะ
ออกแอปเปิลอีกไหม
ดันเลื่อนบ่
ผมเอาตะมาก
น่าส้มกูอีกแล้วกูของกู2เหรียญ
ส้มอีกครับส้มอีกรอบที่สอง ส้มอีก
แทงดาวหมากส้ม
ส้มติดต่อกันสองครั้ง
ต่อ ถ้าเอาสมกันได้เด่น
ยอดไปเลย ยอดเลย เขียนเลย
แต่หยอดก็หยอด
ดาวหมากส้ม
เอาตานี้ไม่เอาบาร์กับแอปเปิล
ส้มหมากเลินเจ็ด
อ้าวมีเอาบาร์ด้วย
บา
ขาดแอปเปิลอย่างเดียว
ดูบาร์จะออกไหม อย่าออกแอปเปิลก็แล้วกัน
ส้มบางหมากคนละเหรียญ
อ้าวไปไหมไปไหมไม่ไป
เล่น โคตรแม่ง
โดนกินฟรี
มันบ่น่ามีดอกแบบนี้เนาะนี่คุย
ไม่มีถ้วยให้กดครับอยากเซียนอยากกดถ้วย มีถ้วยให้กด เพิ่มอีกปุ่มหนึ่งครับแฟนๆขอมา เพิ่มเป็น9ตัวเลย
แอปเปิลกูเหรียญนึง
ให้มีถ้วยอีกตัวหนึ่ง
เออส้มแดงมาเลย
นะส้ม เอาหมากกูคนเดียว
<laughs> อยากกดถ้วยไม่มีถ้วยให้กดว่างั้น
บักดาวเหรียญหนึ่ง
แอปเปิลเหรียญหนึ่งเหรอ
แอปเปิลเหรียญหนึ่งแทงสี่เหรียญนะ
เจ็ดจิตบอกที
ทีนี้เอาหมดเอาหมดครับแอปเปิลก็เอาตานี้ทุกตัวครับทุกตัว
ตกบักลูกๆอีกขี่ขาดคอยเบิ่ง
เอาทุกตัวเลย
เอาจังว่าอย่างสั้นยังด้วย
ดาว
ดาวอู้ได้
อ้าวดาว 40
กูเหรียญ
ดาวเว้ย
ครับเดี๋ยว
หนึ่งกูเหรียญหนึ่ง
ผมก็เหรียญหนึ่ง
40 เหรียญครับตัวนี้
ของผู้ใดของกูของบักเนี่ยคนละเหรียญ
เจ้าเอาเจ็ด
เอา
เออนี่เจ็ดเนาะ
มึงจะเกลียดมึงจะมั่วอะไร
จำเอา ของใครจำเอา
ของกูของบักเนี่ย
เฮ้ย
ดาวบักส้มมันเนี่ยแม่นบ่แล้วก็แอปเปิ้ลกูไม่แทงบักส้มมันบ่
40 ครับ 40 ตกลงกันเอาของใคร
รอรู้อยู่ของ
เอาไว้
ผมสองคน
เอา
เอาไว้นั่นละ
เอาไว้นั่นแหละ
440เหรียญ
มัวแล้วแรกแล้วบัด
บ่มั่วดอกมึงเจ็ดเจ็ดก็บาทมึงโม่ หมากสองเหรียญแอปเปิ้ลเหรียญหนึ่งไม่แท้จะแทงส้ม
เต็มทุกครั้งครับดู อันนี้ครั้งนี้เหลือส้มเหลือส้มกับบาร์ ยังไม่ได้กด
เอา
ดาวนอกเลย
หมากกูคนเดียวนั่นน่ะ
เอาทุกตัวทุกตัวเอา
หมากกูคนเดียวบักแอปเปิ้ลกูเดียว
ไป
บักส้มบักส้มของมึงเล่นบ่
มาเจ้าคนเดียว
ออกสงสัยออกตัว
สมละครังเจ็ด
บักหมูกูเหรียญหนึ่งเด้อ
เล็ก ออกตัวเล็กแน่นอน
เออ
นั่นบักหมู
เอา
เอา
กูเหรียญ
หมู
40
หนึ่ง
เขา
ครับ40
หมูเขาสองคน
แตงโม
เออคนละ40 เหรียญ
คนละ 40เหรียญนั่น
40 2-3 ครั้งแล้ว400
เอาหน่ะแล้ว
กูหยอดไปก่อนเอาออกบ่
ออกกันมาหลุดเยี่ยมพอเลย
เอาออกก่อน แทงออกมากว่า
สามคนครับของใครของมัน ไม่ได้หุ้นกันนะ
แบ่งก่อน
ดวงใครดวงมัน
เดี๋ยวตังค์เก็บก่อน
ดูดวงใครจะดี <laughs> สามคน
เดี๋ยวคนละ40เหรียญนั่น
เขา40เหรียญ
ถือเอายัง เจ้ายัง
กูแทงมาหมากกับส้มนะตัวเดียวอ่ะสองตัวนะแค่นั้นแหละเอาหมากสองเหรียญนะ
เอา
เนี่ยกูแทงแค่หมากกับส้มนะ
กดทัว
สามเหรียญนะ
เดี๋ยวเพิ่มอีกเหรียญนึงนะ
บ้าคิดว่า โอ้มักเลย
เดี๋ยว
ของแขกของใจนะ
เดี๋ยวแอปเปิล
มันไม่มีแอปเปิลแบบหาให้
เออ
กันแอปเปิลไล่แอปเปิลนี้
มันหลบ เนี่ยบักมากบักส้มบักแอปเปิลน่ะของกูคนเดียวเลย
โอ้ยทุย
แมงไม่ได้แค่วะ
ไปไหมไม่ไปไม่ไปเอ้าไปไปไป
ไป
โอเค
ไปปุ๊บส้ม
บักส้มกูแล้วหนึ่งเหรียญ
ไปครั้งเดียวครับ10เหรียญครั้งเดียว
กูรับตังค์แจกก่อนวะ มีมั่วด้วยเนี่ย
ใน40เหรียญแล้ว
เดี๋ยวนับแจกกันก่อนนี้กูเอากูเท่าไรของกู50 บอก
ไปแบ่งตังค์กันแบ่งตังค์กัน
ของกู50บอก
ไปแบ่งตังค์กันก่อน
เจ้า 50ต้องไหม
กำลังแบ่งตังค์กันครับ
เก้า
เก้า
1 2 3 4 5
6
6
โศก
7 8 9 20 1 2 3 4
นับดอกนับกันครบแล้ว
เอามา ลอยนึงพอ
6
นี่ก็ดูแบบธรรมชาตินะครับเล่นธรรมชาติ
9
5
<laughs> เล่นจริงเก็บจริงนะครับไม่ใช่แสดงนะครับเนี่ย <laughs> ของใครของมันแล้วแต่ดวง ดวงใครจะดี
20
มันเป็นราคา
ไม่ใช่หน้าม้านะครับเนี่ย <laughs> เล่นจริงเก็บจริง
5
ดูเอา แล้วแต่ดวง
30
บ่ายไปกดมันหลายจันเลยเนอะมาถ่ายออกดอก
อ๋อมาเทียมมันออกเด้
โอ้
กูแทงกดให้มันไป กูแทงไง
มากดาว
เต็มทุกตาครับเต็มทุกตา
มากดาว77บาร์อ๋อ
ดูเต็มทุกตา
2 4
ตานี้จะเต็มอีกไหม
1
อันนี้มือเขาหนอได้
2 เหรียญ2เหรียญแล้วนะ1เหรียญ1เหรียญ
ตานี้ก็เต็มอีกครับเต็ม
เอาหมาก2เหรียญ
มี3เหรียญด้วย
ผู้ขาหมากดาว77แล้วก็บา
สี่
ไปไหม
ไอ
ย่านไม่ไปว่าแล้วไปแล้วให้เมื่อกี้ครั้งหนึ่ง
โอ้ไปอีก เอา
ต่อมาไม่ให้ สลับมันจะสลับ อยากแทงถ้วยตัวนี้ไม่มีให้แทงครับ
อ๋อ ตอนนี้
เงินบาทเนี่ยทั้งนึง
อ้าวไม่รู้อ่ะเขาได้หลายอ่ะ
3
เอามันคือกันอ่ะ
บาร์ตามบาร์ครับยังไม่ออกเลยบาร์
4
มีตามบาร์
มีแต่แอปเปิลกับบักส้มละ
ก็มือที่เล่นบา
ยัง
5
ออกดีนะ
มีคนเอาแอปเปิลกับส้มยังมีคนเอา
ตานี้จะเต็มอีกไหม
อ๋อที่ตุ้ยเก่าเก่าละอ๋อ
ตานี้เต็มครับเต็มอีกตานี้เอาไป
กด
หมาก2เหรียญส้มเหรียญหนึ่งแอปเปิ้ล2 เหรียญ
ไป อ๋อหมากคุณเหรียญหนึ่ง
เอา
ส้ม
ระฆังระฆัง
ระฆัง
ละครั้งเอาละครั้ง
ระฆังตัวเดียว
ไม่ใช่ของ
บ่ได้
10 เหรียญ
กู
โอ้บ่ได้เลยละครั้ง
10 เหรียญระฆัง
ไม่ใช่ของฉันหรอก
บ่ได้ละครั้ง
ขุมเลย
แต่ระฆังตัวเดียว
หน่อยมึงสบายอื่นกูมาเสียดาย
มันหลุดแต่ละครั้งก็เป็นดาว
2
ตานี้จะเต็มไหมเต็มอีกครับตา
1 1
อ๋อ
นี้เต็มอีก
เต็มอีก เอายัง
เต็มทุกตัว
เอาอีกเอา
ไปเต็มทุกตัว
ออกตัวใหญ่ผม
ตัว3เหรียญจะออกไหม
ดาว
เอา
ดาวหน่อย
ดาว
ตัวเล็กตัวเล็ก
ตัวเล็ก
ออกตัวเล็ก
เดี๋ยวคนละ3เหรียญจะเล่น
เออ
กดเลย มี
สามเด้อ
คนละ3เหรียญ
อ๋อ แค่นั้นแหละ นี่ก็บอก ห้าสอง
เหลือ3ตัว
เฮ้ย
เนี่ย
อ้าวไม่มีตามบาร์จะออกบาร์ทีนี้
ฉันแทงอยู่ตรงนี้แหละ
อ้าวบาร์ไม่เล่น
ดาวใหญ่
อ้าวตัวเล็กอีก
นี่ดาวน้อยๆอีก
คนละ3เหรียญ
อ๋อตายทั้งนั้น
ไหม
ไม่ตัวใหญ่ครับตัวเล็ก
ยอดอ่ะ มาตามมาได้ทำนาทีได้ปะ
ไม่บานนะครับ
เอา บายังไม่ออกสักทีอ้าวบาออกแล้วครับบาออกแล้วหนึ่งครั้ง
เอิด
เล่นเท่าเดียว
25ครั้งเดียวจะได้ไหม
ดาว
ดาวหน่อย
โอ้ตัวเล็กอีก
ดาวอีกได้แต่น้อยอีก
เอาแต่ดาวเลย
ได้ดาวเล็กอีก ดาวเล็กต่อกัน 3ครั้ง
บอกจะเลื่อนออกบานได้
ถ้าบอบามันได้อีกโอ้บัดนั่นน่ะบ่ได้ขี่ขาได้กระได
บาออกแล้ว
มันมีแค่ดาว
ไม่ออกบาใหญ่
บัดเอาอ่ะโอ้
ถ้าออกบาใหญ่เป็นพันเนี่ยเต็มหยอดเต็มครับหยอดเต็ม หยอดเต็มงี้ออกบาใหญ่
ก็กดดาวอีก
พันแน่นอน 100%
บัดเวลาเละออกเล่น
แทงเองบาทนะ
เอามีเล่นบาร์แล้วทีนี้
จ้า เวลาเล่นบ่ออกขี่ขาเนี่ยโอ้
อย่างละเหรียญเลย
สอง
บาหมากส้มแอปเปิ้ล
เอาทุกตัวครับทุกตัว
แล้วก็หมากตัวนึง
กดมา
บาหมากส้ม
ปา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 
โอ้ลูกโล
ไปไหม
ไป
ไม่ไป
บอกแล้วลูกโลปะ
เอาซะ
ตัวนี้ตัวสำคัญ ตัวกินฟรี
เบียร์15ใจตัวนี้
น้องมีนี่ต้องได้หลายน้องนี่เลย
บัดเล่นบาแม่งเสียกบ่นั่นบ่
เอา อีกสัก สองรอบสองรอบ
ไปเฮ็ดหยังไปเฮ็ด
ดูอีกสักสองรอบ
จะไม่เห็นมาอย่างเนาะ
4 5
ฝากบอกเจ้าของตู้ด้วยทำมาอีกตัวหนึ่งครับแฟนๆขอถ้วยเนี่ยทำไมกดอีกตัวหนึ่งเนี่ย
6
มันไม่มีตัวกด อยากกดมากถ้วย
เอาเลยบ่
ไปเลย
เอาบาร์ออกบาร์ที่นี่ไม่เรียกบาร์ ไม่เรียก
77
ตัวเล็กครับตัวเล็ก ช่วงนี้แจกตัวเล็ก
ไปสี่ออกอีก
จะเฮ็ดหยังเพิ่ง
อีกตาหนึ่งอีกตาหนึ่ง
4 6
ดูอีกตาหนึ่ง
8
มียาล้างเล็บปะ
2
บาร์ออกครั้งเดียวนะครับเพิ่งออกครั้งเดียว
2
บอกอีสั่งบอกอีเสียงดวงเนี่ย
บาร์ อ้าววันนี้มีบาร์เดี๋ยวแอปเปิลตัวหนึ่ง
บอกอีเสียงดวงเอาเนี่ย
แม่ง ถ้าออกแอปเปิลเนี่ยสวยหมานะสู
ออกป่องขาดป่องขาดอ้าว
77
7 7 เล็ก
โอ้หกเหรียญ
อ้าว ได้
ผมได้
ได้ตัวเล็กได้ตัวเล็ก
เอากูเอาดาวแต่
ตอนนี้ก็ เหลือ3นะครับจาก3เหลือ2นะครับ <laughs> หมดไปแล้ว1
1เหรียญ
เหลือ2
บ่คือ
เหลือ2ขาครับตอนแรกมี3ขา <laughs> หายไปแล้วขาหนึ่ง เหลือ2ขาตอนนี้เอาสู้กันต่อดวงใครจะดีเรียก2ขา
ไป
ไปไหมเอาไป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 
ไปไป ป
ไปู
ด
อ๋อสาม
ละครั้ง
แม่หยุดละครั้ง
ครั้งเดียว 2ครั้ง2ครั้ง
ปืด
อ้าวแอปเปิล
ไม่โดน
คุณตัวเล็กตัวเล็ก ตอนนี้ยอมไป1แล้วเหลือ2 <laughs> เหลือ2ขา
นี่เล่นบาร์ซ้ำเล่นบาร์
เหลือ 2ขาใคร จะไปก่อนกัน2คน
เล่นบาร์ซ้ำ
3
จาก3เหลือ2ตอนนี้
4 5 1 ให้มันเต็มไปเลย
เต็มไหมเอาเต็ม
เจ้าอย่างนี้ทุย
มีบาร์ด้วย
ฮะ
เอาเจ็ดน้ำ
7 เหรียญหนึ่ง
นั่นมา
แล้วก็มามากบักส้มบักแอปเปิ้ลของกูหมด
เอามีบาร์ด้วย
ดาวสองเหรียญ
บาร์เพิ่งออกครั้งเดียวเอง อ้าวตัวเล็กอีก
โอ
ให้แต่ตัวเล็ก้ แจกแต่ตัวเล็ก
ตัวน้อยบ่ต้องเฮ็ดมาดอก เฮ็ดแต่ตัวนี้
หัวแมงดอกละครั้ง
อ๋อมีละครั้งมีละครั้งหน่อยไว้นี่
ละครั้งไงก็10 เหรียญบางทีก็ได้20 เหรียญแล้วแต่อีบวก
กูแทงเอง กูแทงเองละครั้งอ่ะ
เอารถ
อ้าวเหลือสองตัว
ดาวแตงโม
แอปเปิลกับบาร์ ตัวเล็กอีก
โอ้
เวลาเขาลงมันบ่ออกขี้ข้าน บ่ออกเลย
ดูตัวเล็กมันจะออกประมาณ6 ครั้งก็จะมาตัวใหญ่ ตามสูตร ก็มันก็จะเก็บเอาตัวเล็ก
บาเลย
เก็บก็จะไปปล่อยตัวใหญ่ออกมาอีกนานๆ ตัวเล็กอีกนานนะ
เออตัวเก่าเลย
ตาต่อไปต้องตัวใหญ่เพราะว่ามันออกตัวเล็กหลายตาแล้ว
50จะไปแต่ก็ไปไป
ดูอีกตาหนึงครับตานี้ดูตานี้จะออกตัวใหญ่ไหมตาสุดท้าย ยังเหลือสองคนยังสู้กันอยู่ ตัวหนึ่งหลบไปแล้วคนหนึ่ง
ให้มันโบสองอัน
<laughs> ยอม คนหนึ่งยอมไปแล้วเอาดู
บา
บ้า
เปิดหมาก
นานนะ รอดูนานแล้วพอ ยังเหลืออยู่สอง รอดูสูตร FC ต่อไป คอมเมนต์มา
คุยกันลอย
นี่ก็
ทีนี้
พอแค่นี้ก่อนจ๊ะเอ๋มือหนึ่งครับผม